คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปรวมเด็ดเก็บตก 7 สำนักดัง จะมีแนวทางของญ้ออินเตอร์พารวย เลขของแอดกุ้งแก้ว แนวทางของศิษย์เก่าวอนอ เลขเด็ดม้าเร็ว เลขธูปของแอดนะโม เลขนี้มีที่มาของเจ๊นก และเลขโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกนะคะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดกุ้งแก้ว 16 มิถุนายน งวดที่ผ่านมาแนวทางของแอดกุ้งแก้วก็หลุดทั้ง 2 ใบเลยค่ะ ลองลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด 1 กรกฎาคมนะคะ แอดกุ้งแก้วเลขรัฐบาลให้วิ่ง 3 รูด 3 3 ตัวเม็ดเดียว 638 ถ้าตัด 2 ตัวจะได้ 63 68 กับ 38 เลข 2 ตัวมี 37 35 กับ 34 สำหรับเลขธูปก็เห็นชัดเจนเลยค่ะ เลข 416 6 กัน 9 ได้ 419 ด้วยนะคะ และถ้าตัด 2 ตัวก็จะได้เลข 41 46 16 49 กับ 19 งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่า เลขของแอดกุ้งแก้วจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อกันด้วยเลขเด็ดมาเร็ว 16 มิถุนายนงวดที่แล้วก็ได้มา 2 ชุด แนวทาง 4 ใบนี้นะคะ ชุดที่ 1 ให้วิ่ง 0 เลข 0 ไปบนฟ้า ชุดที่ 2 ให้วิ่ง 1 เลข 1 ก็มาล่างค่ะ สำหรับเลข 2 ตัวหลุดนะคะ เฉียดไปเฉียดมาทั้ง 2 ชุดเลยค่ะ ลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด 1 กรกฎาคม เลขเด็ดมาเร็ว ได้มา 1 ชุด 2 ใบนี้ค่ะ ใบที่ 1 ให้วิ่ง 4 เลข 3 ตัว 549 ถ้าตัด 2 ตัวก็จะได้เลข 54 59 กับ 49 ใบที่ 2 ให้วิ่ง 2 เลข 2 ตัว 62 กับ 82 เลข 49 ก็ตรงกันกับเลขธูปของแอดกุ้งแก้วชุดเมื่อกี้เลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดมาเร็วงวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับเลขธูปของแอดนะโม หลังจากที่เข้ามา 3 งวดติด ในงวดล่าสุดงวด 16 มิถุนายนก็หลุดนะคะ งวดนี้จะมาไหม ก็มาลุ้นกันกับเลขธูปของแอดนะโม งวด 1 กรกฎาคม ที่มองเห็นชัดเจนเลยก็คือเลข 8 กับเลข 2 สำหรับตัวเลขที่เจ้าของข้อมูลจัดมาให้ มีเลข 3 ตัว 582 382 882 กับ 138 เลข 2 ตัวมี 82 ตัวโตเลยค่ะ แล้วก็ 58 52 38 กับ 32 ตัวเด่นสุดชัดสุด 82 ตัวนี้ก็เป็นเลขดังเลขมงคลของงวดนี้ และ 82 ตัวนี้ก็ยังตรงกันกับเลขล่างของม้าเร็วชุดเมื่อกี้เลยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขธูปของแอดนะโมจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขนี้มีที่มาของเจ๊นก เป็นข้อมูลใหม่ที่มีผลงานในงวดที่แล้วงวด 16 มิถุนายน เลข 3 ตัวมี 405 เลขออก 504 ก็เข้า 3 ตัวกลับนะคะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวด 1 กรกฎาคม เลขนี้มีที่มาของเจ๊นก เลข 3 ตัว 609 619 629 639 649 659 679 กับ 689 รูด 9 มาเลยนะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหม จะมา 3 ตัวตรง หรือจะมา 3 ตัวกลับก็รอดูกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของศิษย์เก่าวน 16 มิถุนายนงวดที่ผ่านมาเลข 2 ตัว 3 ตัวก็หลุดนะคะ ในส่วนของเลขเด่นเลขวิ่ง บนให้วิ่ง 1 แต่ไปล่าง ล่างให้วิ่ง 4 ก็ไปบนฟ้านะคะ มาแบบสลับตำแหน่งกันอีกแล้วค่ะ ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด 1 กรกฎาคม แนวทางของศิษย์เก่าวอน งวดนี้บนให้ 74 84 กับ 94 เน้นบนอย่าลืมกันล่างด้วยนะคะ ซึ่งถ้าดูจากแนวทางก็จะเห็นว่าบนให้เน้นหลัก 4 นะคะ ศิษย์เก่าวอนน่าจะมองว่าเลข 4 อาจจะมาเป็นงวดที่ 3 จะมาไหมก็ต้องลุ้นกันค่ะสำหรับเลข 74 84 กับ 94 ก็อาจจะไม่ค่อยชนทางกับสำนักอื่น แต่ที่เด่นตรงกันมากสุดก็จะเป็นเลข 94 นะคะ อย่างในคลิปนี้ก็ตรงกันกับเลขธูปของแอดกุ้งแก้ว ตรงกับ 2 ตัวท้ายเลขเด็ดมาเร็ว และตรงกับ 2 ตัวท้ายเลขนี้มีที่มาของเจนกนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของศิษย์เก่าวอนงวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางเลขโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางเลขสายในไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ EP ที่ 3 โน้นเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขโค้งสุดท้าย บอกว่าถ้า 2 มา 100% ต้องมา 21 26 กับ 29 แน่ ๆ ให้อัด 2662 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ทบทวนแนวทางเลขสายในก่อนหน้านี้สักนิดนึงค่ะ ชุดที่ 1 สายในบอกว่าถ้า 1 มา 100%ต้องมา 12 16 กับ 17 แน่ ๆ ให้เน้น 17 กับ 71 ชุดที่ 2 เลขสายในก็ให้วิ่ง 1 รูด 1 คิดว่า 1 จะมาบน เลข 2 ตัวมี 12 16 17 กับ 19 เลข 3 ตัว 271 717 กับ 519 ซึ่งเลขสายในทั้ง 2 ชุดกับเลขสายโค้งสุดท้ายก็ให้เลข 2112 มาตรงกันทั้ง 3 ใบ งวดนี้เลขเด่น 2 ก็ให้ตรงกันมาหลายสำนักมากๆ เลข 2 จะมาไหม ถ้ามาจะมา 2 อะไร ก็รอลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางของญ้ออินเตอร์พารวย งวดล่าสุด 16 มิถุนายน เลขเด่น 4 ให้บนมาบน เลขเด่น 0 ให้ล่างไปบนนะคะ ผลงาน 4 งวดหลังสุด เลขเด่นมาทุกงวด ในส่วนของเลข 2 ตัว มา 2 งวด หลุดไป 2 งวด งวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อกับแนวทางของญ้ออินเตอร์พารวย 1 กรกฎาคม บนให้วิ่ง 1 กับ 7 เน้นเลข 7 3 ตัวบน 171 471 กับ 871 2 ตัวให้เน้น 41 กับ 71 กัน 74 กับ 78 ล่างให้วิ่ง 2 กับ 9 เน้นเลข 2 2 ตัวล่างให้เน้น 28 กับ 29 กัน 22 กับ 27 บนให้ฟันชุดเดียว 471 กับ 71 ล่างให้ฟัน 29 เม็ดเดียว รวยๆ ค่ะ เลข 71 กับ 29 ตัวเน้นของญ้ออินเตอร์พารวยก็จะไปตรงกันกับแนวทางของแอดสายฟ้า ตรงกันกับเสือตัวที่ 12 และก็ตรงกันกับฝันเป็นจริงเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าญ้ออินเตอร์พารวยจะพารวยในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปสรุปเลขชนเด่น 39 สำนักเด็ดเทใจให้ตัวนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ